สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน MC MOCYC นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวรอบคันนะครับ เจ้า PCX คันสีขาวข้างหน้านี้นะครับ อ่า คันนี้นะครับบอกก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าไม่ใช่รถเกรด A นะครับ เป็นรถที่ผมจะขายให้ตามสภาพนะครับ อ่า แล้วก็เอามาขายให้ในราคาที่เรียกว่าถูกนะครับ ขายราคาเทียบเท่ากับตัวโฉมเก่าเลยนะครับ แต่ได้เป็นโฉมใหม่นะ แล้วก็ชุดสีคันนี้นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ อ่า นี่นะครับ ด้านหน้าก็มีเปลี่ยนชิลใสมานะครับ สีขาวนะครับ ชุดสีไฟหน้านี่ครับ ไฟหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีรอยนะครับผม แล้วก็คันนี้บังโคลนหน้ามันจะเป็นรอยที่สามารถเอาขัดได้นะ เอาจริงๆมันขัดได้นะ ล้างทำความสะอาดได้ เพราะรถผมยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ ขายกันแบบสดๆเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ ยางหน้านะครับเป็นของมิชลินนะครับ เป็นยางเดิมติดมาจากโรงงานนะครับ นี่จะเห็นได้ว่ายางยังดอกหนานะครับ นี่ยางยังดอกหนาอยู่นะครับผมแล้วก็ชุดสีด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่ชุดสีก็ยังขาวอยู่นะครับ ใต้ท้องไม่มีรอยกระแทกกับฟุตบาทนะครับ อ่า โช้คหลังยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับ คันนี้ยางหลังก็ของมิชลินเดิมๆโรงงานนะครับ ทะเบียนรถทะเบียนกรุงเทพนะครับ เลขนี้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่คันนี้เปลี่ยนมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของท่อนะครับ เป็นท่อผ่าหมกนะครับ เสียงเพราะนะ อ่า นี่ของยี่ห้อนี้นะครับ ท่อผ่าหมกเสียงเพราะนะครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ หาซื้อฝาครอบหม้อน้ำมาใส่ได้นะครับ ฝาครอบหม้อน้ำเนี่ยราคาจะอยู่แค่ประมาณไม่เกินร้อยมั้ง น่าจะไม่เกินร้อยนะ เพราะว่าผมเบิกอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะครับ อ่า หรือว่าประมาณ อ่า ประมาณร้อยนิดๆแล้วกัน ตีเผื่อๆไว้ให้นะครับ อ่า นี่ครับ ชุดสีตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเลขไมล์รถกัน เลขไมล์รถนะครับ ตอนนี้วิ่งไปอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยกับเก้า กิโลนะครับ อ่า แล้วก็กุญแจมีให้ครบนะครับ รีโมทนะครับ บาร์โค้ด ไม้ไอติม สอง อันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังหัวใจหลักของเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทมือทีเดียวติดนะครับ สตาร์ทเงียบเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เสียงท่อนะครับ เอาจริงๆมันไม่ได้ดังมากนะ เสียงมันออกแนวทุ้มๆนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ อันนี้คือเดินเบาก่อนนะ นี่ท่อนะครับ เสียงเพราะนะครับ นี่แล้วมันเปลี่ยนมาทั้งเส้นเลยนะครับ นี่เปลี่ยนมาทั้งคออย่างนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเรื่องของระบบไฟรถกันบ้างนะครับ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ เปิดไฟต่ำไว้อยู่ เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดู อ่า ไฟสูงติดหมดนะครับ เครื่องยนต์เสียงเงียบนะครับ แล้วก็มาดูตรงส่วนของไฟท้ายบ้าง อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ ดูใต้เบาะนะครับ อ่า ใต้เบาะกว้างขวางนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตคุยเรื่องราคา PCX คันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่าคันนี้เป็นรถที่ผมจะขายให้ถูกๆนะครับ เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ราคานี้ยังรวมจัดส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับ สามารถโทรมาเช็คค่าจัดส่งกับผมก่อนได้นะครับผม หรือถ้าเกิดหากใครอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ที่ร้านมาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ หรือว่าจะปักหมุดบน Google Map ก็ได้นะครับ อ่า พิมพ์ว่า MC MOCYC นะครับ ก็ชื่อเดียวกับแฟนเพจร้านเลยนะครับ ก็เอ่อสามารถพิมพ์ว่า MC MOCYC บน Google Map ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูผลงานเอ่อใน Facebook ก็ได้นะครับ อ่า ใน Facebook ก็จะมีแผนที่ร้านอยู่นะครับ พิมพ์ว่า MC MOCYC นะครับผม คันนี้ก็เรียกได้ว่าขายให้ในราคาถูกๆนะครับ อ่า นี่ถ้าใครไม่เน้นเรื่องภายนอก หรือว่าไม่ซีเรียสเรื่องท่อนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแหละนะครับ เพราะว่ารถมันก็เสียงเครื่องเดิมนะครับ อันนี้คือเครื่องเดิมนะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเครื่องเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ท่ออย่างเดียวนะครับผม โอเค ก็โดยรวมของรถคันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไงวันนี้ก็ฝากเจ้า PCX คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับ ไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ